BANPU เนี่ยเป็นหุ้นที่โดน short เนี่ยสูง นะครับแล้วก็ถ้าเราดูแต่ละสิ้นวันทำการเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าBANPU เป็นหุ้นที่มี robot trade เข้ามา involve อยู่ในฝั่งของการ short ขาลงเนี่ยนะครับสูงมากอย่างเมื่อวานนี้วันเดียวก็ปาไป 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าการซื้อขายเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราไม่นับเรื่องนี้นะครับที่มันมีหุ้นที่มัน short เยอะแล้วคนก็กระหน่ำ short กันอย่างเดียวเลยเนี่ยในแง่ของปัจจัยพื้นฐานจริงๆนะผมเชื่อว่าหุ้นตัวนี้ต้องบอกตามตรงว่าคนไทยเนี่ยติดอยู่เยอะโดยเฉพาะฝั่งของแบบ Gen 1 Gen 2 ที่แบบเล่นแบบ 10-20 ปีที่ผ่านมาสมัยก่อนแตกพาเนี่ยนะครับติดอยู่เยอะมากเลยเนี่ยครับพี่ปูคิดว่าแบบราคานี้มันแบบมันเกินไปไหมพี่แล้วก็ลงมาที่ fundamental ก่อนคือ Q2 Q3 เนี่ยเราน่าจะเห็นหน้าตากำไร Q on Q year on year เป็นยังไงบ้างอะครับ
ครับก็ถามว่าเกินไปไหมก็คือมันก็ สะท้อนการ short sell นะครับซึ่งถามว่าทำไมเขาถึงมา short sell ตัวหุ้นBANPUเพราะว่า free float เนี่ยนะครับของBANPU เนี่ยสูงถึง 87%
เยอะมาก อืม
นะครับเกือบ 90% นะครับก็คือไม่มีผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่เป็นแบบใหญ่จริงๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอหุ้นมันกระจายตัวเนี่ยการยืมหุ้นมันง่าย นะครับเพื่อจะเอามา short อันนี้ก็สังเกตได้ว่าหุ้นที่มีลักษณะหน้าตาแบบนี้เนี่ยราคาหุ้นมันก็อาจจะโดนผลกระทบเยอะได้ในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของ fundamental นะครับ ตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยมันลงมาถึงจุดที่เป็น pre จุดของโควิดเลยปี 2020 เลย4บาท50เนี่ยคือจุด low สุดของช่วงโควิด4บาท40 4บาท50เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า short เนี่ยก็คงอีกไม่เยอะแล้ว นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันก็ดู เขาเรียกว่าอะไรดูเทคนิคดูอะไรเขียนตามโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ทางด้าน fundamental เนี่ยฟื้นตัวนะครับในช่วงไตรมาส 2 year on year และ Q on Q นะครับสาเหตุเพราะว่า 1 เลยราคาแก๊สเนี่ยเมื่อกี้ที่เรียนวันนี้3เหรียญละ ไตรมาส 1เนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเหรียญ90ถึง2เหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นไตรมาส 2อ่ะแก๊สเนี่ยจะดีขึ้นนะครับธุรกิจแก๊สดีขึ้นธุรกิจถ่านหินก็ดีขึ้นตาม
อืม
volume ที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันพ้นช่วงหน้าฝนในอินโดนีเซียแล้วก็ในออสเตรเลียออกมา ราคาถ่านก็ทรงๆนะครับ
อืม
ก็ดูแล้วเนี่ย ก็น่า core earning น่าจะดีขึ้นแน่ๆ FX gain นะครับบาทก็อ่อนต่อเนื่องนะครับมี
อืม
FX gain แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
1,500 ล้านบาทในไตรมาส 1เนี่ยไตรมาส 2ผมเชื่อว่าเห็นสูงกว่านี้แน่นอน แล้วก็ไตรมาส 2 ปีที่แล้วเนี่ยก็ติดลบไปแล้วนะครับติดลบไป400กว่าล้านไตรมาส 2 ปีนี้ไม่มีทางติดลบนะครับเราก็เลยเชื่อว่าดีขึ้นทั้ง year on year Q on Q และภาพของไตรมาส 3ล่ะเมื่อกี้อย่างที่เรียน ธุรกิจโรงไฟฟ้า ในอเมริกาน่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ธุรกิจถ่านหินนะครับโดยปกติvolume จะ peak ไตรมาส 3เพราะเป็นหน้าแล้ง นะครับราคาถ่านตอนนี้ก็ทรงๆนะครับ130 140นะครับแก๊สขึ้นมาถ้ายืนได้3เหรียญ นะครับผมเชื่อว่าไตรมาส 3น่าจะเป็น จุดที่ ยังเติบโตได้นะครับในเชิง Q on Q แต่ว่า ในแง่ของ core earning นะครับแต่ว่าในแง่ของ net profit เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินบาท นะครับ year on year ก็
อืม
ปีที่แล้วก็ไม่ได้ว่าดีนะครับ 2,000 ล้านกำไรก็มีลุ้นครับมีลุ้นเติบโต year on year Q on Q แต่ถามว่า net profit เนี่ยมันจะขึ้นต่อหรือเปล่าในไตรมาส 3มันเนี่ยก้ำกึ่งมากครับ
อืม พี่ปุ๊ผมถามนิดนึงแล้วอย่างราคาแก๊สสมมติใจพี่ปุ๊ว่าพี่ปุ๊คิดว่า Q3 เนี่ยมันจะยืนเท่าไหร่พี่4เหรียญไหม5เหรียญ
ถ้าตามที่EIA forecast นะครับก็ มันจะ3เหรียญกว่านะครับในช่วงของเพราะไตรมาส
โอเค
3เป็นช่วง build up นะครับไอตัว inventory ก่อนเข้าหน้าหนาวแล้วก็
โอเค ครับ
ปลายไตรมาส 3นะครับเพราะฉะนั้นราคาแก๊สมันจะสูงขึ้นในช่วงปลายไตรมาส 3แล้วก็ไตรมาส 4ครับ
ครับพี่ปุ๊ recap นิดนึงคือ BANPU ตอนนี้สัดส่วนรายได้ของเขาเนี่ยเอ้ยไม่เอาแบบ EBITDA ลงไปเลยดีกว่าถ่านหินกับแก๊สตอนนี้มันเป็น
ครับ
proportion กี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
EBITDA ของถ่านหินประมาณ 50% นะครับแล้วก็ EBITDA ของแก๊สเนี่ยอยู่ประมาณ
อืม
30% แล้วก็อื่นๆเนี่ยอีกประมาณ 20% ครับ
โอเคแล้วเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่า Q on Q เนี่ยมันน่าจะยืนประมาณ3นิดๆได้นะครับแล้วถ่านหินนะพี่ Q3 อ่ะ
ถ่านหินเนี่ยผมเชื่อว่าทรงนะครับเพราะว่า
โอเคจบ
ตอนนี้เนี่ย130เนี่ยก็ยืนมาจะครึ่งปีแล้ว นะครับ
อืม
130เหรียญเนี่ยนะครับearning ของเราที่ทำไว้ 7,000 ล้านเนี่ยนะครับในช่วงของปี 2024 เนี่ย เรา base บนราคาถ่านหินเนี่ยสักประมาณ110เหรียญ100เหรียญ110เหรียญเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผม
อืม
downside ค่อนข้างไม่ได้เยอะนะครับเพียงแต่ว่า
อืม
upside เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเช่นเดียวกันแต่ว่า target price 6 บาทเนี่ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่วันนี้4บาทกว่ามันก็ดูแล้วมันก็เปิด
อืม
upside ขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าโอเคช่วงสั้นเนี่ยมันอาจจะลงได้อีกนิดนึง
อืม
แต่ผมเชื่อว่าอย่างที่ตอนงบออกมาผมก็บอกว่าอะไรที่ต่ำกว่า5บาทเนี่ยเราต้องหันมามองหุ้นตัวนี้ละครับ
อืมเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นตัวที่รับความเสี่ยงได้รับต้องสำหรับคนต้องรับความเสี่ยงได้สูงมากนะคือ downside โควิดเนี่ยอยู่ประมาณ4บาทซึ่งเราก็คิดว่าไม่น่าจะลงไปต่ำกว่านั้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันถามว่าขึ้นไปแรงๆเลยไหมก็อาจจะไม่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการแบบเหมาะกับการ
ครับ
trading มากกว่าไม่ได้เป็นลักษณะแบบ VI หรือว่า buy and hold นะเพราะมันลงมาแบบ oversold จริงๆอะนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว
ใช่ครับ
BANPU นะครับ